เผยภาพน้องจอยอาบน้ำให้เก่งลายพรางหลังไข้ขึ้นสูงจนนอนไม่หลับจากกรณีเก่งลายพรางออกมาโพสต์ข้อความแจ้งคนในงานแต่งว่าขณะนี้น้องจอยติดเชื้อโควิดหลังมีเพื่อนของตนเองปกปิดไทม์ไลน์ทั้งๆที่รู้ว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งต่อมาทางด้านของเก่งลายพรางเองก็ไม่รอดป่วยติดเชื้อโควิดตามน้องจอยไปติดๆโดยทางด้านของเก่งลายพรางนั้นเป็นห่วงน้องจอยกับลูกเป็นอย่างมากกลัวจะเป็นอันตรายนอกจากนี้เก่งลายพรางยังได้เผยความคืบหน้าอาการล่าสุดของตนเองว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนจริงๆครับเมื่อวานคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดวันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่หาความแน่นอนในชีวิตตัวเองไม่ได้ก็ได้ครับตอนนี้ผมรอตรวจปอดอยู่นะครับว่าเชื้อลงปอดไหมตอนนี้ยังมีไข้อยู่ครับผมภาวนาให้ตัวเองไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้เพราะอย่างน้อยผมได้อยู่กับจอยอยากดูแลจอยได้มากกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับทั้งนี้เก่งยังได้เผยต่ออีกว่าพอมาเกิดกับครอบครัวตนเองยอมรับเลยว่าผมกลัวมากครับตอนนี้ตัวเองไม่ห่วงเลยห่วงแต่ลูกกับเมียผมพร้อมแลกทุกอย่างขอให้ครอบครัวเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนอกจากนั้นเก่งลายพรางยังได้โพสต์ภาพน้องจอยช่วยอาบน้ำและผลัดกันดูแลในยามเจ็บป่วยจนชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่างให้กำลังใจขอให้ทั้งคู่หายป่วยโดยเร็วไวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ